สบายดีพี่น้อง ตอนสวยนะ มื้อนี้มานาเลี้ยงงัว ดูดน้ำใส่กล้าพี่น้องเอ้ย กล้าสิตายเบิดละ แดดโพดว่าแดด แน่นี่ ดูดหนองแคมนานี่แหละพี่น้องเอ้ย กล้าก็อยากตายไปแล้ว แน่น หนองเด้ ซ้ำสิเลิก แต่ว่าบ่ทันได้ดูด ถ้าว่าอยากดูดดำก็อยู่ลุ่มพู้น อันนี้บ่อนเลี้ยงงัวละเลยบ่ได้ดูด ดูดใส่แต่กล้า กล้าก็อยากตายเบิดละ เอ้า บ่แม่นงัวลักออกบ่ทิศ บ่ได้ออกบ่ แน่สิให้เบิ่งกล้าเด้อพี่น้อง หม่องน้ำบ่ทันมาฮอดนี่เบิ่งแน่ เหี่ยวยุบเข้าแล้ว สิเสร็จแล้ว จักสิได้ดำหรือบ่ ดูดน้ำใส่ไว้เนาะ คนงานมาเลี้ยงงัวนำกะหลายคน น้องทิศ สบายดีจ้า
สบายดีพี่น้อง
อิหยังเอาลูกนกมาแต่ไสบ่น้องทิศ ฮะ
เอามาแต่
นกหยังเนี่ย
นกกระตุง นกกระตุง
สบายดีจ้า
สบายดีจ้า
มาหยังเฮ้ย
มาเล่นจ้ะ
สบายดีพี่
สบายดี สบายดี
ดำนาแล้วแล้วบ่เจ้านะ
เบิ่งกล้าไฟสิไหม้นี่
<laughs> อย่าสูบยาใกล้ตะกร้าเด้อบ่
เออ
ที่นั่นมัน
บ่เคยเห็นเนาะ ไฟสิไหม้กล้าเลยนี่
เออ บ่เคยเห็นก็เห็นแล้วปีนี้เจ้า
บ่เคยเห็นนี่หว่า
สุเพิ่นพากันมาเบิ่งนากะลงบ่อนสุเพิ่นสิดำนาทางนาบ่แข็งแล้วลงไปทางห้วย
นี่ก็ไฟใกล้ก็บ่ได้ ไฟสิไหม้กล้า
เป็นอะไรลงไปเบิ่งแล้วบ่ได้มีน้ำบ่
โอ้ย ดินขาวจั๊วะอยู่
<laughs> มันเป็นนำเจ้าเฮ็ดนาหลายนั่นแหล้วพี่ อย่าเฮ็ดหลาย แต่ละปีต้องได้ดูดน้ำทุกปี
ที่ก็ไฟกายก็บ่ได้ ไฟสิไหม้
บ่าวแขกนะ ปกติก็แถวนี้นะ สิดำปีแล้วนี่แถวเวิ้งหัวเด่น แล้วก็นอกฮั้วลงไปน่ะก็ดำ แล้วปีนี้น่ะบ่ได้ดำนอกฮั้วน่ะก็ให้บ่าวดวงเฮ็ด ลาวเฮ็ดนาหว่าน บ่าวแขกน่ะลงไปเฮ็ดอยู่ลุ่มพู้นพี่น้องเอ้ย ลงไปเฮ็ดก็บ่หลายดอก สองตะกร้า เฮาก็ดำเบิดตะกร้าหนึ่ง และอีกตะกร้าหนึ่งแล้วก็เบิดแล้ว เอ้า น้ำมาอยู่บ่ มันหลุดเบิดแล้วบ่ เออ มาอยู่เนาะ เมื่อยเด้ เมื่อยนำชีวิตเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา ธรรมชาติก็โหดขนาดพี่น้องเอ้ย ปีนี้นะ เฮ็ดคือแต่ตอนหัวปีนะ ตกน้ำ
ๆ
บัดนี้พัดว่าบ่มีฝนเลย
แขกอยากได้กระแจไขเบียร์
ฮะ
ได้กระแจไขเบียร์
กระแจหยังหยังแบบนั้น แค้นเพิ่นใช้สถิต
ไปหากุนจิโร่
เอากุนจิโร่มาให้นกนี่ มันสิกินได้สะบ่น้อยๆ นึง
บ่เฮ้ย ไปไว้หม่องเก่า
เอามาป้อนมัน
ให้มันใหญ่ก่อน
หน้าปาก
เอียงอันนั้นน่ะ
สี่โต
ป้อยเมื่อวานเมื่อก่อนน่ะ
เอาไปไว้อยู่ฮังมันก่อน มันแล้วจั่งเอามา ให้มันใหญ่ก่อน
ติ หลายๆ ก่อน
แม่มันเอามาก่อน
แม่มัน
ป้อน พากินไว้บางนัดนี่ พี่ พ้น พาบ่เป็นเด้นี่ น้องทิดนี่นั่งเผาเอง พานะพี่
พาให้พ้น
พาเป็นบ่ มันเป็นแล้วมาพา คันเว้าเลย พาไปหยัง บ่แม่นพา พี่น้อง บ่าวแขกสิลงไปย้ายงัวเถิก ไปเบิ่งกล้าอยู่ลุ่มเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิเหี่ยวสิแดดส่ำใด สิเอาลงไปให้เบิ่ง ทุ่งนากระแด้งแห้งงอ เขาเจ้าดูดน้ำ ดูดมาแต่หนองบ่าวแขกพุ้นละ อันนี้หนองบัว เพราะว่าเขาสาวอันเพิ่นดูด เพิ่นมาดำนาลุงสุก ปีแรกที่บ่าวแขกเฮ็ดนาเขาลุงสุกนี่กะ กับแถวนี่หม่องนาหว่านนี่เฮ็ดหลายแหละ ได้ข้าวกะหลายอยู่ แต่ว่ามันบ่คุ้มค่าแรง มันอิหยังกะขึ้นเบิด ปุ๋ยกะขึ้นแพงเลย บ่าวแขกบ่เฮ็ดหลายปีนี้ เฮ็ดแต่พอได้กิน อันนี้กะบ่าวดวงเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดนาหว่าน ข้าวนาหว่านเพิ่น มีแต่หญ้าหลายกว่า บ่ได้คุมหญ้า ก็มันแดดนี่เด้พี่น้องเอ้ย เบิ่งในก้อนขี้ไถเนี่ย ขาวจูนพูน ปานนั้นดูดดำ มันสิบ่เบิดน้ำมันหลายลิตรพู้นบ่ น้ำมันกะแพงนะ บ่าวแขกเลยบ่ดูดดำ มันอยู่ลุ่มอยู่ไกลแหละ ดูดใส่ตะกร้า เขาเจ้าน่ะดูด เขาจะให้แล้ว เขาเฮ็ดนาหลายท่ง เขาเจ้าดำอีกมื้อนี้มื้ออื่นก็แล้ว แถวหนึ่งเนาะ อันนี้นาหว่าน นาบ่าวดวง เบิ่งเอาเด้อ ข้าวเด้อ งามหรือขี้ร้าย นาหว่าน ลาวก็เพิ่งสิหว่านปีแรก ปีหน้าบ่าวแขกจึงสิเฮ็ดนาหว่าน ทางฝั่งนี้สิเป็นทางป้าเล่นี่นะ ทางเมียลุงไพ เฮ็ดนาหว่านคือกัน ทางผู้นี้นะฮอดคุมฮอดหญ้า ทางฟ้านี่ทางบ่าวดวงนี่บ่ได้คุม อันนี้นะสิเป็นทางบ่าวแขกเฮ็ด อันนี้นะพี่น้อง คาแต่ไฮ่บ่ได้ตกกล้า บ่ได้เฮ็ดนาหว่าน ลงไปพู้นหม่องคุ้มหญ้าหว้าใหญ่พู้น แถวหม่องงัวเถิกบ่าวแขกยืนอยู่นี่ ยังเท่านี้แหละทางบ่าวแขกนะ ยัง 17 ไฮ่ ดำไปนำเลย ทั้งลุ่มงัวลงไปนะ เบิ่งแน่ขี้ดินขี้ไถนาบ่าวแขก ขาวหลอกล่อน สิดูดแนวใด ไกล พู้นแฮงกะขาว ถ้ามันใกล้นะ ส่ำหม่องตะกร้าหม่องเวิ้งฮั้วนะ สิดูดอยู่ มันบ่อนปล่อยงัวเนาะ นี่ก็แม่นสองไฮ่ ນີ້ເຂົ້າບ່າວແຂກດຳຫວ່າງຫັ້ນ ລົງໄປຊອງ ໝ່ອງຂຽວໆນີ້ແມ່ນໝົດ. ແຫກຍັງບໍ່ໄດ້ໃສ່ປຸ໋ຍດອກ. ເບິດທົ່ງເບິດແລນນີ້ວ່າຊິບໍ່ໃສ່ແຫຼະ ພາເອົາຊື້ມາໃສ່ກ້າແລ້ວເລີຍຊິໃສ່ຢູ່ສອບໜຶ່ງເບິດທົ່ງ ທັງກ້ານຳເນາະ. ເຂົ້າກໍຢາກງາມຢູ່ ມັນແຫກອັນແດດ. ຫຍ້ານະກໍຢາກຂຶ້ນ. ຫຍ້ານະກໍຫຼາຍ ເຫັນແລ້ວພັດຢາກຫຼົກ. ກະປູນະກະກັດເຂົ້ານະ ແຊມໃສ່ບາດໃດກະກັດບາດນັ້ນ. ປີນີ້ກະປູຫຼາຍ. ພຸ້ນ ໝ່ອງພຸ້ນແຖວນີ້ແມ່ນໝົດແຫຼະນາ ໝ່ອງດຳແລ້ວ. ລົງມາຍ້າຍງົວ ງົວລົງມາຜູກຢູ່ທົ່ງສອງເຖິກ. ຊຸມງົວແມ່ນະລ້ຽງຢູ່ກະເທິງຢູ່ຄອກ. ນີ້ກໍເປັນນາຫວ່ານຂອງປາເລ. ງາມບໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນາຫວ່ານ. ຄືນັ່ງຄັກແທ້ເຮີ້ຍ ເຂົາສີດຢາຂ້າຫຍ້າໄດ໋ນີ້. ນາເຂົາອັນລຸງໄພນີ້ນະ ເຂົາອອກມາສີດມື້ນັ້ນ. ເວົ້າແຮງຄື ດຳໄດ້ຈັກໄຮ່ແລ້ວມື້ນີ້ນະ?
ໂອ້ຍ ມັນກໍໄດ້ນາສອງໄຮ່ນ້ອຍນະ.
ນ້ຳບໍ່ລົງມາໄວເຫັນເນາະ ມັນໄກ.
ຊິຢາແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ດຳນາໄວອີ່ຫຼີ ມື້ນີ້ກໍແລ້ວແລ້ວເນາະ.
ບໍ່ແລ້ວ ແລ້ວກໍ
ມື້ອື່ນ
ແລ້ວຢາແລ້ວ. ຕອນມັນເປືອງກະໂດດນ້ຳມັນນະຈ້ະ.
ເບິດຈັກລິດລະມອນ?
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ເບິດຈັກລິດແລ້ວນ້ຳມັນ?
ຫວາຍ ລາວຊື້ຈັກເທົ່າໃດ ຮ້ອຍ ບໍ່ 700 ເລີຍ.
700 ບາດແຫຼະ.
700 ບາດເລີຍໄດ໋ເຮີ້ຍ.
ນ້ຳມັນແດງພີ່ນ້ອງ ແຕ່ຄ່າພຸ້ນລຸ່ມຫົວບ່າວແຂກລົງມາແຫກ ກະໄດ້ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍໄຮ່ດອກ ເບິດ 700 ກະຫຼາຍໂພດຢູ່ ແຕ່ເກົ່າກະ
ຫຼາຍລິດຢູ່ເນາະ. ລິດລະ 50 ບາດແມ່ນບໍ່?
55 ບໍ່?
50 ບາດ.
ເອີ
700 ກໍເບິດຫຼາຍລິດຢູ່.
ເມື່ອຍເນາະ ຖ້າຝົນພຸ້ນ ຊິດຳຈົນແລ້ວບໍ່ ຫຼືວ່ານັ້ນນະ?
ບໍ່ ຢ່າແລ້ວ.
ດຳມື້ນີ້ລະຢ່າ.
ເອີ
ເອີ ເພິ່ນບໍ່ໄຫວແລ້ວ ນ້ຳໃນໜອງນະຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ແຮກບໍ່ໄຫວນຳ ໄຫວນຳດູດນ້ຳມັນນີ້ ມັນແພງ
ມັນໄກເດ້ ວ່າດູດເພື່ອຊິຂຶ້ນມາ
ເນາະ. ຍ່າງເລາະຂຶ້ນອີກກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂີ້ໄຖຂາວຈູນພູນ.
ผู้คาดนาก็ไวอีหลี อีหลุ่มเฮ็ดสะปิดๆ รถมีเกียร์ 3 เกียร์ 4 แล้วไวกะดอก อย่าไวหลาย มันสิแล้วก่อนแหละ <laughs> บ่ คือย่า
สบายดีพี่น้อง จ้า มาเบิ่งแน่ ดำนาแห้งแล้ง
ก้อนขี้ไถขาวอยู่เบิ่งแน่นี่นะ มันดูดกะ คันมันใกล้ก็สิได้ง่ายอยู่เนาะ
เออ มันเป็นน้ำมันเนาะ
น้ำมันน่ะบ่ว่าแล้ว คันมันเองดำเองก็เปลืองคือกันแหละนี่นะ มันอยู่ไกล คันอยู่ในหม่องคอกงัวน่ะ มันสิได้ง่ายแน่
มันใกล้หนองน่ะเป่ง
เห็นไหม เทิงเพิ่นบ่ได้ดำหั่นเด้ปีนี้นะ แต่เก่าน่ะดำ
แต่ว่ามันน้ำมันอันนี้แหละ น้ำมันเปลืองเลย
เบิดกล้าพอดีบ่ ตัวลกนะ เออ เนาะ มาดำอีกเซ้าสองเซ้าก็แล้ว คันดำผู้เดียวกันเนาะ ว้าว มันยาวส่ำใด แนวนี้ก็มันบ่ตาย บัดฝนมาถืกมันก็งานยังอะ สุดยอด สุดยอด นายทหารมาคาดนาให้เจ๊อันเด้อมื้อนี้ <laughs> นายทหารบ้านนายูง เด้ ได้ให้ดำแล้วนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ว่าบ่ไหวน้ำมันคือกัน <laughs> เพิ่นสิย่าแล้ว มันไกลเนาะ พี่น้อง สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้เนาะ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องบ่าวแขกแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า